กล้าลองกล้าลุยคุณผู้ชมครับตามกันต่อนะครับวันนี้นอกจากงานแบกหามแล้วเนี่ยวันนี้งานเลอะงานเละมาอีกแล้วอยากรู้ไหมครับ
งานถนัดคุณถ้าเลอะเละเนี่ย
งานถนัดของผมเลยปลูกหญ้าดูแลยังไงติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดยตอบทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ Hilux Revo Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า วันนี้กล้าลองกล้าลุยพร้อมกับทีมงานเรายังอยู่กันที่ไร่โชคอำนวยในตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีของน้องยูอานนท์รอมาลีแปลงปลูกหญ้าคุณภาพดีที่พร้อมบอกต่อถึงวิธีการปลูกการดูแลหญ้าให้เราได้รู้แบบไม่มีกั๊กเลยนะครับ ตอนนี้คันมากเลย <laughs> เพราะว่าหญ้าน่าจะเต็มหัวพี่เลยใช่ไหม ทั้งหญ้าทั้งโคลนนะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ยยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปขั้นตอนต่อจากนี้เละไหมครับ เละเลยเขาบอกแบบนี้ครับ โอ้โห พร้อมเละพร้อมเลอะครับ หญ้าที่เห็นต่อจากนี้จะถูกลำเลียงไปต่อยังแปลงปลูกของลูกค้าที่ปรับพื้นที่เตรียมปลูกหญ้าให้ได้ระดับที่ดีเรียบเสมอกันพร้อมกับบดอัดให้แน่นไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับคนงานจะค่อยๆแบกเอาไปวางไว้ตามจุดที่มีการวัดขนาดทั้งความกว้างและความยาวเพื่อคำนวณการปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตครับ เหมือนมันหนักกว่าเดิม ประเด็นคือวางไว้ไหนบ้างครับ <laughs> เรากำลังมาถึงจุดที่ เขาปลูกหญ้าอยู่ด้านนี้ ไว้ไหนบ้าง ไว้ไหนบ้างครับ ไหนครับ การปลูกหญ้าต่อจากนี้น้องยูอานนท์บอกกับเราว่าเป็นอีกหนึ่งวิธียอดนิยมคือนำหญ้าที่ผ่านการแซะใหม่ที่ยังต้นเขียวสดอยู่มาปลูกจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดซึ่งจะทำให้หญ้าเจริญเติบโตได้ดีชาวบ้านเรียกวิธีนี้ติดปากว่าการดำหญ้าครับ การดำหญ้าหรือการปลูกหญ้าทำไม่ยากนะครับใช้วิธีเอามือดึงตัดแบ่งหญ้าออกมาแล้วก็วางบนพื้นเว้นระยะห่างกันให้พอดีไม่แน่นเกินไม่บางเกินซึ่งจากนี้ไปจะเป็นหน้าที่ของคนรับจ้างปลูกหญ้ามาทำงานกันคิดค่าแรงตารางวาละสี่บาททำเร็วเท่าไหร่ก็ได้เงินมากเท่านั้นบางครอบครัวรายได้ต่อวันว่ากันที่หลายพันบาทเลยนะครับ
หญ้าที่เขาดึงแล้วก็แบ่งจากนั้นเนี่ยวางที่พื้นเสร็จแล้วเนี่ยคือเรียกว่าการปลูกเนี่ยนะครับแต่ว่ามันยังไม่เสร็จครับเพราะว่าอีกหนึ่งขั้นตอนอยู่นู่นครับเลอะเละของจริงต้องดูดขี้เลนออกมาเนี่ยรดราดเทลงไปเลยนะครับเหมือนเป็นการถมไปที่พื้นอีกทีหนึ่งคือเพราะว่าทำให้หญ้าเนี่ยเจริญเติบโตเร็วมาพร้อมเป็นผู้ช่วย ระวังเชือกด้วยเด้อ มาครับขออนุญาตครับทำยังไงบ้างครับมา
ก็เอามือรองค่ะ
เอามือรองก่อน
มือรองเงี้ย
ปึ๊บ ไปแล้วไปแล้ว แล้วก็พยายามอย่าให้อ่า อย่าให้หญ้ามันไอ้นี่นะฮะเพราะว่ามันจะ ที่เห็นเนี่ยครับคือพอลงเป็นก้อนใหญ่เนี่ยไปหมดเลยนี่ครับผม มันอยู่ที่การโอ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องใช้มือที่ถนัดฉีด
ต้องใช้มือที่ถนัดฉีดโอเคครับผมใช้มือซ้ายฮะครับผมแล้ว ดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปแล้วอะ เออมันจะดูดไปทางไหนได้ครับ
เป็นงานที่เลอะเละไปด้วยน้ำจากขี้เลนจริงๆนะครับเคล็ดลับที่จะทำให้หญ้าเจริญเติบโตได้ดีก็คือต้องตีหรือกวนขี้เลนให้เข้ากันดีจนกลายเป็นน้ำล้วนๆพร้อมกับนำมาฉีดพ่นลงไปบนหญ้าเรียกว่าเป็นเทคนิคสำคัญที่จะช่วยให้รากของหญ้าไม่ลอยและโตไวครับ
โหบอกเลยครับอุ้ยคือมันต้องมันต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าฉีดแรงไปเนี่ยหญ้าที่เขาวางวางไว้เนี่ย มันก็จะหลุดหมดเลยแต่ว่าที่สำคัญคือมันเมื่อยมือจริงๆครับ <laughs> เมื่อยมือมาก พี่ครับพี่รับช่วงต่อมา โหบอกเลย อ่ะปล่อยปล่อยนะอึ๊บ อืม เละมาก
เมื่อฉีดน้ำเลนจนแห้งแล้วก็จะบดอัดดินและหญ้าต่อด้วยการใช้ลูกกลิ้งบดทับให้เรียบสลับกับการใส่ปุ๋ยบำรุงหญ้าฟังไม่ผิดนะครับหญ้าก็ต้องใส่ปุ๋ยเช่นเดียวกับพืชผักอื่นๆทั่วไปไม่งั้นก็จะได้หญ้าที่ไม่มีคุณภาพครับช่วงบ่ายเราทำงานแซะหญ้ากันต่อมีหลายออเดอร์รออยู่อาชีพของคนบนแปลงปลูกหญ้าจะว่าไปแล้วรายได้ก็ดีไม่น้อยนะครับ
โอ้โห เต็มคันรถแล้วครับ ตอนนี้หญ้าพร้อมส่งไปทั่วประเทศครับณเดชน์ประธานถ่ายภาพคณาวิทย์แหวนวงภาพมุมสูง แล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุย สวัสดีครับ อ้าวนี่แหละครับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อหญ้าคุณภาพดีไร่โชคอำนวยของน้องยูได้เลยนะครับ น้องเขาน่ารักมากเลยว่ามาเลยพี่พร้อมอืมจะไปฝึกก็ได้นะ
อืม ยินดีเลยนะคะ
ฝึกได้นะ
อ๋อ เหรอ
ฝึกฝึกดำก็ได้ หรือว่าจะไปฝึกพ่นฉีดโคลนเลนก็ได้ฮะ
ไม่เอาดีกว่า คุณน่ะเหมาะแล้ว ดิฉันเป็นคนซื้อแล้วกัน
<laughs> โอเค
เออ <chuckles>